สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮากับมาพ้อกับ คลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ เฮากับมารีวิว งัวยายแล้วค่ะ มื้อนี้อยู่นาของเฮานี่เอง นาคุณยายละอองนี่เอง อันนี้เด็กๆก็กำลังสิ ไล่งัวกินน้ำ อันนี้ก็เป็น สระของคุณยาย เด็กๆก็มาไล่งัวเข้าคอกคือเก่ามาไล่กินน้ำคือเก่า นี่คือภาพบรรยากาศ ชมบรรยากาศเลยจ้า
กับ
อันนี้ก็คือเด็กน้อย
หลับตากระโดดหลับตาลงน้ำ
เด็กน้อยมาเล่นน้ำเสมอเสมอ
แล้วก็ให้กระโดดสูงที่สุดนะคะ
แล้วก็มีผู้ใหญ่เฝ้า
ต้องกระโดดสูงที่สุด
ดูสูงนะ
ไม่เป็นไรหรอกมันอยู่ในน้ำ
กระโดดสิอันนี้ เถียงนากลางน้ำ กระโดดสิอาม
ไปกระโดดไกลๆไม่ค่อยสูง โอเค ให้ไกลที่สุดผู้ใดโดดไกลที่สุด เอาใหม่ใครโดดไกลที่สุดคนนั้นได้มงไป โอเค รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้าย
นี่อ้ายเป็นผู้มานั่งเบิ้ง ผู้นั่งเบิ้งว่าผู้ใดสิ
1 2ไป
อันตรายบ่อันตราย
กระโดดไกล โอ้ยเอาหนาไฟเลยเว้ย
เอาไปชมกันเลยค่ะว่าสวนมีอย่างแน่ อันนี้คือต้นปอ ต้นปอของเขานะคะ ยายกับตาแล้ว มาปลูกไว้ ข้าวโพดกะ คือ นะคะ แล้วก็มีหญ้า มีหญ้าปลูกไว้ให้งัวนั่นแหละค่ะงัวที่เห็นนั่นละ แล้วก็มีบักพริก พริกแล้วก็ปลูกไว้แล้ว นี่คือสา อันนี้สาอยู่นะ สานาบะ ค่ะ เด็กน้อยก็เล่นน้ำป้อมแปมป้อมแปมอยู่พุ่น เด็กน้อยก็เล่นน้ำป้อมแปมแปมอยู่ นี่ก็เป็นสาอีกลูกหนึ่ง สาลูกที่สองแล้วก็มี หญ้าแซมต้นกล้วยเบิด หญ้าแซมต้นกล้วย นี่ก็ ลงไปก็เป็นหญ้า นี่คือนาของเขานะคะ ไปเบิ่งกันค่ะว่ายายเราปลูกอย่างนี้ อันนี้หญ้าหวาน หญ้าเนเปียแล้วก็หญ้ากุล่า อันไหนหญ้ากุล่าที่ตัดแล้วนี่เตีย ปลูกบักฮุ่ง ปลูกบักฮุ่ง ยายแล้วก็เฒ่าแล้วค่ะ ก็เฮ็ดสองคนกับตา งกไป ต้นลูกเต้าก็ไปทำงาน แต่ไม่ได้ซอยเราก็ละ ไม่ได้ซอยเราหรอเรามีทั้งงัวทั้งสวน อันนี้คือหญ้าเรา ถึงมีน้ำเพียงพอก็ปลูกบ่ไหวค่ะผู้เฒ่า ปลูก แข้งน้ำบ่ไหว ก็ปลูกได้ตามเท่าที่เห็น นี่หญ้าก็ปลูกเป็นหุ้นเป็นหุ้นไป นี่คือบริเวณของเรานะคะ บริเวณของ คุณยายของเราเอง
มีชีวิตของหมาสามตัว
อันนี้ก็เป็น สระที่อยู่ใต้ทาง นะเดียวกันนี่แหละค่ะ อันนี้สระอันนี้ฝายใหญ่เนี่ย อันนี้ฝายใหญ่2-3 ไร่พุ่นละค่ะเนี่ย บรรจุน้ำได้หลายลึกพร้อม นี่ก็มีต้นบักม่วง มีบักม่วงหลายพันธุ์มีทั้ง ตรงพุ่นก็มีสามฤดู น้ำดอกไม้มะม่วงแก้ว แล้วก็มะม่วง เขียวเสวย เดี๋ยวเขาพากัน ไปเบิ่งค่ะ อันนี้ริมสระ แล้วก็มีเถียงนาน้อย มีไฟพร้อม บรรยากาศ เถียงนาน้อยของเขามีสอง อัน มีสองหลัง ยายก็สินั่งต้องมองอยู่นี่ ริมสระ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สรุปแล้วก็มา พามาไล่งัวเข้าคอกแล้วก็มาพามาชมอยู่นาเจ้าของนี่ละค่ะ ก็ขอให้ติดตามในคลิปต่อๆไปเนาะจ้าแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ